อันนี้นะครับแคสซีตรงเนี้ย
อ๋อ อยู่ตรงนี้เลย
ต้องมาด้านนี้นะครับ
อ๋อ
จะเป็นการบอกเลขตัวถังของรถคันนี้นะครับ
อืม
โอเค อีกนิดนึง ไหนๆก็เดินผ่านมาแล้ว ฝั่งนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ทราบว่ารถเราจะต้องเติมลมยางเท่าไหร่
เติมลมยาง
ตำแหน่งนี้จะเป็นการบอกนะครับ อย่างตรงนี้จะเป็นอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปอนด์ทั้งหมดสี่ล้อนะครับ
พี่ห้ามบอก
อืม
อ่าห้องเครื่อง
อ่า
ห้องเครื่องตัวนี้แหละ ที่จะพามาดูในเรื่องของเลขที่แคสซี ตรงนี้เป็นเพจประจำรถ
อือหือ
เป็นเหมือนบัตรประชาชนของเรา จะบอกว่า อะไรยังไงนะครับ เนี่ย บอกเลข
ดูดูแค่นั้นก็พอพี่
อันนั้นใช่ไหมเลขตัวถัง
บอกเลข
ดูแค่เลข
โอเค
ตัวถัง
ตัวถังก็พอ
รู้แล้วแหละพี่
ใช่ครับ
อันยาวๆสุดนั่นแหละ
ครับ อันนี้ก็เป็นห้องเครื่องเหมือนฉันเลย เสียงดังรถรับประสาท โอเค ลองสตาร์ทไหมฟังเสียงไหม
เดี๋ยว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 สตาร์ททีเดียว
เอาเออลืม
สตาร์ทอันนี้คืออะไร
โอเค ถ้าเรื่องตรงนี้เมื่อกี้น้องแบงค์อธิบายยัง เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ
ยัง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 
ในเรื่องของการ maintenance ดูแลรักษารถหลังการเข้าเช็คระยะ
อืม
รถโตโยต้า มีการรับประกันสามปีหนึ่งแสนโล แล้วก็ฟรีค่าแรงการเช็คระยะให้ หกระยะ หนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่น กิโล ระยะแรกก็คือ หนึ่งพัน กิโลหรือ หนึ่ง เดือนนะครับ มีการเอารถเข้ามาเช็คสภาพการทำงานปกตินะครับ เพื่อคีย์ข้อมูลลงประวัติเอาไว้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนระยะที่สองคือ หนึ่งหมื่น กิโลหรือว่า หก เดือน ระยะเนี้ย ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องประเก็นไส้กรองนะครับ ช่องนี้จะเป็นตัวของ ตัววัดน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าอยู่ในระดับ ใสไหม ถ้าขีดบนก็คือไม่เกินขีดบน
เต็ม
แล้วก็ไม่ต่ำกว่าขีดล่าง
อืม ครับ
อันนี้ใสอยู่ก็จะมองเห็นไม่ชัดเจน นะครับ แต่ถ้าใช้งานไปนานๆมันจะมีสภาพที่ดำขึ้น ก็จะเห็นว่า มันสมควรที่จะต้องเปลี่ยนหรือยัง
อันเนี้ยหล่อเย็น
อืม
อันนู้นน้ำมันเบรก
เราที่เติมน้ำปั่นน้ำฝน
อ่า ส่วนต่างๆน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรก
โน่นน้ำตาลน้ำฝน อืม เบรก
น้ำมันเบรก
ปั๊ม เอ บี เอส หม้อกรอง
ปั๊ม หม้อกรอง
ปุ่ม อ่า น้ำยาแอร์พวกนี้ครับ ผมแนะนำว่าลูกค้าถ้าจะไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเองเลย ถ้าเข้าเช็คระยะตามที่ผมแจ้ง หนึ่งหมื่น กิโล สองหมื่น กิโล สามหมื่น กิโล สี่หมื่น ห้าหมื่น ทุกๆหมื่นโลมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง จะฟรีค่าแรงให้ทั้งหมด เสียแต่ค่าของเหลวและประเก็นไส้กรอง ส่วนจุดเดียวที่ลูกค้าอาจจะต้องคอยตรวจเช็ค ยิ่งหน้าฝนยิ่งใช้เยอะ นี่นะครับ เป็นช่องเติม น้ำปัดน้ำฝน อาจจะหมั่นเช็คเอง ในส่วนนี้เรามองไม่เห็นเท่าไหร่ เพราะว่า
มันมีขีดไหมพี่ขีดสุดอยู่ไหน
คอคอท่อเขาจะยาว หม้อจะอยู่ข้างล่างเลย
อืม
นะครับ ขีด
อันนี้เราต้องเติมถึงขีดไหน นี่เหรอ
จริงๆตอนนี้เติมมาละ เติมมา เราดูจากภายในอะไรครับ ให้ให้มันอยู่ว่าปิ่มๆตรงคอนี้ก็พอ ไม่ต้องไม่ต้องเติมให้ล้น
อ๋อ
เพราะในโดยมาตรฐานการ คิว ซี จากโรงงานจะมีการอยู่ในระดับที่ที่ มาตรฐานอยู่แล้วแต่ในระดับเนี้ย
อืม
คอท่อเขาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วแต่ว่าหม้อพักข้างล่างเขาจะใหญ่นะครับ
อืม
แนะนำว่าถ้าในกรณีที่เติมน้ำปัดน้ำฝนเนี่ย ถ้าเรามีน้ำยาที่เป็นการใช้งานเกี่ยวกับการปัดน้ำฝนโดยตรง ซึ่งทางศูนย์บริการจะมีขาย ก็ใช้น้ำยาตัวนั้นก็ได้ เพราะว่าเวลาเช็ดแล้วคราบมันจะสะอาดกับกระจก แต่ไม่แนะนำให้ใช้ผสมน้ำยาล้างจานสบู่ พวกนี้จะทำให้
อุดตัน
ท่อ ท่อของยางการการการฉีดน้ำเนี่ย มันมีการอุดตันได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเคมีที่ ที่ตกตะกอนได้ ถ้าไม่มีน้ำยาเคมีจากทางศูนย์บริการจริงๆ สามารถใช้น้ำเปล่าได้ ใช้น้ำเปล่าก็เพียงพอกับการปัดแล้วนะครับ
อ่ะหมดแล้วปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปหน่อยอ่ะถ้าสนใจติดต่อได้ที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ถ้า